สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือในสังคมประเทศและศิลปวัฒนธรรม คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเรื่องของน้ำมันแพงนะคะเป็นปัญหาที่หลายคนกำลังปรับตัวกันอยู่แล้วค่ะว่าเราจะทำอย่างไรดีในภาวะน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะเรามีบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านมีนวัตกรรมนะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับแนวทาง แล้วก็เรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คนดีสังคมดีนะคะ ได้รับเกียรตินะคะจากคุณยุวดีบุญครองนะคะ ซึ่งท่านเป็นต้องบอกว่านักธุรกิจหญิงนะคะ แล้วก็มีบทบาทสำคัญนะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในวงการสื่อนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักท่านในบทบาทสื่อระดับแถวหน้าของเมืองไทยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ท่านมีโครงการนวัตกรรมดีๆ มาฝากเราด้วยท่านนั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทราบว่าตอนนี้นะคะทางคุณยุวดีมีโครงการนวัตกรรมดีๆที่พี่ยุวดีคิดณตอนนี้ที่จะช่วยประหยัดน้ำมันให้เราเติมน้ำมันไม่ต้องแพงแบบทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คงจะต้องขออนุญาตให้พี่เล่าให้ฟัง
ค่ะ นวัตกรรมที่เมื่อกี้น้องเขาบอกนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะเป็นสายรัดชื่อว่า EnSave สายรัดนี้ทำจากอะไรนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นคนที่อ่าน Google เยอะๆจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้โลกเราเนี่ยเปลี่ยนไป การใช้พลังงานเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตประจำวันเราทั้งหมดนะคะ สายอันนี้ประกอบไปด้วยแร่ของกราฟินนะคะ ผสมกับซูเปอร์พายทูจนได้พลังงานควอนตัม พลังงานควอนตัมเนี่ยค่ะจะแผ่รังสีแกมมาเรย์ไปที่สายรัด นะคะ สายรัดน้ำมันเวลาเราขับรถไปเนี่ยค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีท่อส่งน้ำมันไปที่หัวฉีด เราจะใช้สายอันนี้ค่ะ รัด ระหว่างท่อน้ำมันที่ไปหัวฉีดนะคะ หน้าที่ทำอะไรเมื่อผ่านรังสีแกมมาเรย์นะคะ มันจะส่งผ่านไปที่ทะลุทะลวงได้หมดนะคะ ก็คือผ่านท่อไปจนถึงน้ำมัน แยกโมเลกุลน้ำมันจากที่น้ำมันใหญ่ๆเนี่ยค่ะให้มันเล็กลง พอน้ำมันเล็กลงนะคะ เข้าไปสู่ หัวฉีดนะคะมันทำให้การเผาผลาญเนี่ยดีขึ้น ฉะนั้นรถเนี่ยค่ะมันก็ลดการใช้พลังงานน้ำมันลงไปได้ โดยเฉพาะรถเก่าๆนะคะ ที่มีปัญหาว่าเครื่องยนต์ดำเครื่องยนต์ขับไม่ดี เครื่องยนต์อื่นนะคะ ลองใช้สายรัดเนี่ยค่ะไปรัดที่ท่อนะคะ ในการที่จะส่งน้ำมันเข้าไปเนี่ยปัญหาเหล่านั้นจะหายไปทันที อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ เราต้องมีการต้องมีอุปกรณ์ในการทดสอบค่ะ เครื่องนี้คือเครื่องเทสไอออนนะคะ เรามาดูนะคะว่า สายยางธรรมดาที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่ามันจะมีพลังงานไอออนอันนี้เป็นเครื่อง ion test นะคะสามารถวัดคลื่นได้ค่ะว่ามีความเข้มข้นของพลังงานเท่าไหร่อันนี้ค่ะที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันสามารถที่จะแยกโมเลกุลน้ำมัน ให้เล็กลงได้แล้วมีผลทำให้รถยนต์ทุกคันเนี่ยมีสมรรถภาพในการขับดีขึ้นนะคะเครื่องยนต์ดีขึ้นแล้วก็ข้อสำคัญคือมันประหยัดเงินในกระเป๋าเพราะวันนี้น้ำมันขึ้นทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินหรือว่ารถที่ใช้แก๊สก็สามารถใช้สายรัด EnSave ได้เลยนะคะและอยากจะฝากถึงร้านอาหารที่ท่านใช้แก๊สเยอะๆแล้วตอนนี้แก๊สก็ขึ้นราคาทุกวันเอาสายเนี่ยค่ะไปรัดตรงท่อ ถังแก๊สที่จะส่งเข้าผ่านเตาแก๊สนะคะท่านสามารถประหยัดแก๊สได้เยอะต้องทดสอบดูค่ะว่าได้ผลจริงๆวันนี้ค่ะสิ่งที่มาบอกในรายการนี้เพราะว่าอยากให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้มีโอกาสที่จะประหยัดการใช้พลังงานน้ำมันโดยเฉพาะนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับค่าครองชีพของเราและอีกอันหนึ่งคุณยุอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีรายได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจนวัตกรรมด้านพลังงานนะคะเพราะเป็นสิ่งที่ตลาดกำลังต้องการเราต้องการตัวแทนหนึ่งจังหวัด หนึ่งตัวแทนเท่านั้นนะคะสามารถโทรศัพท์มาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า เก้า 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 หรือ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สี่ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะคะลองโทรเข้ามาว่าท่านมีความพร้อมในการที่จะเป็นตัวแทนแล้วก็สามารถที่จำหน่าย EnSave ได้ทั้งประเทศแล้วก็ข้อสำคัญคือเป็นสิ่งที่คนกำลังต้องการเป็นอย่างมากนะคะตลาดต้องการเป็นอย่างมากเพราะอะไรก็แล้วแต่ที่วันนี้ทำให้ทุกคนประหยัดได้ทุกคนโหยหา
อย่าลืมนะคะทดสอบการประหยัดน้ำมันนะคะกับ EnSave ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณยุวดีบุญครองมากๆนะคะ ที่นำสิ่งดีๆ มาให้ประชาชนทั้งประเทศที่ตอนนี้กำลังเชื่อหลายเชื่อว่าหลายคนเนี่ยค่ะกำลังประสบปัญหาน้ำมันแพงกันอยู่ นี่เป็นอีกทางเลือกสำคัญที่จะช่วยคุณผู้ชมได้ทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ ขอบพระคุณมากๆที่วันนี้ให้เกียรติพูดคุยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคงจะมีแนวทางเลือกแล้วนะคะ ในการที่จะประหยัดน้ำมันกันในช่วงน้ำมันแพงแบบนี้ล่ะค่ะ คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้าเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีทางทบห้าสำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เมื่อความเชื่อและความศรัทธานำมาสู่การรังสรรค์ผลงานประติมากรรมอันล้ำค่า อาร์ตบูเลต ผู้รังสรรค์ผลงานประติมากรรมแห่งศรัทธา สู่จิตวิญญาณแห่งมวลมนุษยชาติ เพื่อฝากไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนไทยสืบไป